ของโปรดเธอ
แป๊บอะ
นี่ไงนี่ไงมีแล้วเนี่ย
เจอยังเออ
แป๊บเช็คของอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเอาอย่างอื่นมาทำอันนี้แทน
อ่ะ
จานสวยเลยเปลี่ยนเป็นถ้วยได้ไหมเนาะกินอย่างนี้ไม่ถนัดเลย
เอาถ้วยให้พี่บานหน่อยแม่
ถ้วยเล็กๆไงมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่
อ่ะนี่ลุง
หลักเวลาไลฟ์สดนั้นเราจะไม่ใช้จานใหญ่อลังการหรอกกับข้าวจะเหมือนสัมภเวสี
ได้ไหมลุง
<laughs> กับข้าวใส่ถ้วยมันจะได้อยู่ในจอได้
ใช่ไหมมันจะเล็กๆเล็กๆ
อันนี้
ใช่
เล็กๆ
ได้ไหม อันนี้ได้ไหม
ดีค่ะมา
ผมไม่สีอ่ะ เห็นไหมคะโอ้ชัดชัดชัดเห็นไหม
สัมภเวสอ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ของละแอดอ่ะ
จ้ะ
อ่ะ
อ่ะแทนไป กินข้าวกัน
เออเนี่ยมันต้อง
หัวขาดหน่อย
ผัดเปรี้ยวหวาน
พะโงกหัวลงนิดนึงอะเนาะ
ๆใช่ค่ะ น้องต้องอาจจะต้องสั่งปะ
สั่งแล้ว
มาลุงมา
อ่ะ
น้องแอนหิวหรือยัง
หิวเลยหิวเลย
แต่ตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
FC บอกพี่บานแต่งหน้าอยู่
แต่งหน้าอยู่
อืม
ตอนนี้โอเคแล้วพี่บานเหลือแค่ ปวดแขน
อ่า
แล้วก็ยังกินยาอยู่ก่อนเพื่อให้แบบว่าไม่มึนหัว
พี่ต่อยกำลังผัด
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
กะผัดผักบุ้งเสยๆนี่แหละ เดี๋ยวหาพริกไทย
ใส่พริกเยอะๆชอบเผ็ดๆ
เอ๊ะถุงพริกเอาไปไว้ไหนเนาะ พริกไปเที่ยวไหนแล้วเนาะ
พริกอะไร
พริกขี้หนูแดงนี่ต้องอยู่ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะ
อ่า
มาจ้ะ
เอาต้องเอาที่ เขียงมาด้วย
ยังอยู่ไหนดึกอ๋อเห็นแล้ว
นั่น
ทำกับข้าวเยอะแยะไปหมด
จะบอกว่ารื้อจากตู้เย็นนั่นแหละมา
แต่ตอพี่บานอ่ะ
ไม่ซื้อกับข้าวก็ซื้อแค่หมูอย่างเดียว
ลุงมา
ยกกะละมังนู้นไป
ลุง
ลุงแกยืนลาดลุงไม่นั่นหรอก
นั่งตรงไหนดีลุง
ทีนี้ยกกะละมังนู้นไปใส่ ตู้เย็นให้ป้าหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเยอะให้
ได้มา
เดี๋ยวพี่ลืมเอา
แม่
ไหม
เก็บไว้
สะใภ้ใหม่มา
ได้
สวัสดีจ้าคนสวยๆกินข้าวมื้อเช้ากันที่ร้านป้าต่อย
สวัสดีค่ะพี่แขกสวัสดี สลิดซิ่งปลาแดดเดียวแม่ละอออุ้ยอยากกินเลยอ่ะ สวัสดีพี่เอ๋สวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึงคิดถึงสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่าน
ให้แอดวางเอามีดสักอันนะ มีดเออ
ทั้งเพจบานอ้วนทั้งเพจ KCF นะคะไลฟ์สองช่องเลย
เออ
กวาง กับข้าวแซ่บๆมาเลยจ้า นี่ลุง ไปบาน
ไปปลาอีกแล้วไหม
นั่นที่ของมัด
ไปมาไม่ชวน
ไม่เผ็ด
กวางมาแล้ว
เผ็ดไม่ไหว
สวัสดีค่ะ
มันเผ็ดอยู่แล้ว
เออเผ็ดแท้ๆเผ็ดจริงๆ
วันที่15บางซื่อ
เดี๋ยวจะมีผักบุ้งลอยฟ้าเหรอ
เดี๋ยวเราผักบุ้งโอ้โหน่าจะไม่ลอยฟ้าแล้วผักบุ้ง
สวัสดีพี่วันเพ็ญค่ะ
เดี๋ยว อันนี้โทรศัพท์ตามสบายเลย
ผักบุ้งลอยฟ้าแบบพิษโลก
เอาแบบไฟลุกเลยได้ไหมเอาให้ไหม้หัวบานอ้วนเลย
ไม่เต็นก็ดิ
ยากแล้ว
บอไซแมนแล้วเนาะ เอาข้าวหลายอย่าง
กล้องตั้งตรงนั้นแล้ว มองเห็นไหม
ไหน
เห็นใคร ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ยังไม่ได้มาเช็ดเลย สมพรตั้งไว้ก่อน พริก นี่เขาต้องใส่อย่างนี้ แล้วก็ ปรุงเครื่องเลย
ตักให้มา
น้ำมันหอยใส่ลงไปพร้อม
พอไหมอ่ะ นี่ครับ
เต้าหู้ไข่
เต้าหู้ไข่ KCF ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยหันไปหาพี่ต่อยหน่อยพี่
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเต้นหน่อยเต้น
ไม้อยู่ไหนน่ะปลายไม้อ่ะ
ไม้อยู่พี่ น้ำตาล
ทำอะไรเนาะ
เอาไม้คล้องไว้ดิ
เห็นกระทะยังน่ะ
เห็นพระไหมเห็นพระไหม
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็นเลื่อนไป
ต่อไปจะเป็นการผัดบุ้งไฟแดงหรือลอยฟ้า
บุ้งไฟแดง
ไฟแดง ระวังไฟเด้อไฟมันจะแดง
ผักบุ้งไฟไม่มีไฟ
บุ้งลอยฟ้าเด้อ
ทำข้าวหลายอย่างงง
แม่ไปรออยู่ตรง
ทำหลายอย่าง
เดี๋ยวจะโยน
ยืนหลังคารถเลยใช่ไหม
ยืนบนหลังคารถเลยนะ อ้าวใส่กระเทียมตรงนี้แหละใส่กากหมูด้วย ปรุงเสร็จแล้วผัด จบ เปิดเตา
เปิดไฟเบามาก
ไฟอยู่ในกระทะด้วยบุ้ม
บุ้ม
บุ้มสแลน สวัสดีค่ะพี่บุญทิพย์สวัสดีพี่
ไม่เต็นก็พังเอาไล่ออกทั้งคู่
นุภาสวัสดีกวาง
แถวนี้แหละ ขอเสียงหน่อย
เพิ่มเสียงหน่อย
เมนูเด็ดมาอีกแล้ว
เมนูเด็ดมาอีกแล้ว
เพราะว่าเด็ดยอดผักบุ้งมา
อร่อย กับข้าวหลายอย่างนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน มองไม่เห็นใช่ไหมในจอ สวัสดีค่ะ
โอ้ยผ่อนไฟหน่อยใส่น้ำมันก่อนใส่น้ำมันหน่อยนึงเพื่อที่จะให้ลุกแล้ววิ่งหนีกัน
โอเค
เตรียมลุก
ไฟแรงให้แรงที่สุดเลย
ไปแล้วเด้อ
ผ่อนไฟลงไปแล้วไม่แรงแล้ว
ไปแล้วเด้อ
มาลุงไอ้ลุกหนีอะ
เสียวอ่ะเสียวป้าต่อย
ดูแขนดิดูแขนหนูแขนขาว
เสียวป้าต่อยอ่ะไว้ใจได้เหรอไม่รู้
ทุกคนกำลังจะวิ่งหนีกันแล้วนะ ใส่แล้วเด้อใส่แล้วเด้อบ่ลุกหรอก
บึ้มโอ้โห
เงียบเก็บ
ถ้าเราไฟไว้นั่นไม่งั้นจะบึ้บหลังคาเขา
โอ้ยมันน่ากลัว
พี่สมพรกินแล้วเหรอ
กินแล้วกินความสุข
ก็อยู่ในอยู่บ้าน
ไม่อยู่เนี่ยไม่อยู่เหรอ
ไปซื้อน้ำ
อยู่ก็มีมอไซค์ห้าง
นั่นมาแล้ว
สวัสดีจ้า มองเห็นไหมน่ะในจอเขาน่ะ
เผ็ดสุด
อ๋อมีจานแล้ว
ๆมีจานแล้วมีจานแล้วใส่น้ำปลาหน่อยนึงให้เพื่อความหอม วันนี้เขามาไก่วันนี้เขามาไก่ เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้าผักบุ้งไฟ
ผัดอยู่ข้างๆเลยล่ะค่ะ ผักบุ้งไฟแดง
แดงไม่แดง
เนี่ย
ผักบุ้งเด็ดแถวนี้ใช่ไหม
เด็ดแถวนี้แหละมันเลื่อยอยู่ตรงนี้แหละมันขึ้นมาตรงนี้แหละ
เขาถึงเรียกว่าเมนูเด็ดนะ
เมนูเด็ดเอามาโยกอยู่ตรงนี้ก่อน อ้าวอยู่
ซิมเบิง
ขออนุญาตหมุนกล้องชิมเบิงชิมเบิง นี่เลย
มากินด้วยกันค่ะ
มีแล้วครับมีแล้วซิมเบิง
ชิมเบิงชิมเบิงก่อนนะชิมเบิง
มากินด้วยกันค่ะ
ผักบุ้งไฟแดงฝีมือป้าต่อย
ไปเนี้ย คนผัดไม่เคยชิมเลยนะ ตามสไตล์ไม่อร่อยก็เงียบไว้อะไรอย่างเงี้ยสั่ง
แม่อร่อยก็เงียบไป
เงียบไป ถ้าเงียบปุ๊บนี่แสดงว่าไม่อร่อยนะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
อร่อย
นั่นแสดงว่าอร่อยจริง ไม่เงียบไม่เงียบ
มาอ้วนสวยวันนี้สวัสดีค่ะม้า สวัสดีค่ะคุณแก้วตา จะให้บ้านอ้วนคุยไหมล่ะมา
เออคุยไปเลย
แม่งสองมงสองไม้เลย
สองไม้ไปเลย นั่นแหละ
เป็นผู้หญิงจะสองใจ สองเพจ
จะเก็บเครื่องครัว ไม่ได้เก็บล้างนะมีคนล้างอยู่นะ
ขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหมคะบ้านนี้ขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหมคะ KCF บ้านอ้วนขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหมคะ น่ากิน ทำไมลุงเหงื่อออกเยอะ
ใส่ปลา เต้าหู้ KCF
ทอดแล้วก็มาผัด
ทอดแล้วก็ผัด แบบ ไข่ลูกเขย
ทอดแล้วก็ผัดอร่อย เครื่องครัว ติดหม้อ
ขอข้าวหน่อยดิ เดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้ก็ยังเปิดอยู่อีกเนาะ
พรุ่งนี้เปิดใช่ไหม
เปิด
จะได้บอกนะลมที่เขามาเอาไข่ไปขายในหมู่บ้านอ่ะเผื่อเขามาแวะเอา
พรุ่งนี้ยังเปิดอยู่
โอเคโอเค
วันที่7ก็ปิดเลยแล้วแต่ก็ลูกค้าที่โทรมา
เฮ้ยเยอะไป โอ้ ฮะ
ทำไม
เยอะไปอ่ะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไหม
ทำไม
เออนั่นน่ะ
เยอะเกิน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอเคพอ กลับหมดข้าวไม่หมด เขาต้องเน้นกินกลับจากยุคนี้
ใช่ใช่
เน้นกินข้าวดิ
กวางวิ่งไปวิ่งมาสองที่น่ากินมากเลยมากินด้วยกันค่ะ
พวกผัดผัดนี่เข้าทางเลยถนัดมาก
ผัดขายเลย
ขายอีกแล้วขายอีกแล้วจะปิดร้านอีกแล้วให้ขายอีกแล้ว พกน้ำไปสัก2 ขวด
ร้อน อาหารร้อนข้าวร้อน อากาศร้อน
ร้อนจริงๆร้อนสุด
อากาศร้อน เดี๋ยวฝนก็ตกมั้ง
พัดลมตัวใหญ่
ไม่เป็นไร แป๊บเดียว สวัสดีค่ะ พี่กาลุณี มากินข้าวกันทุกคน
เดี๋ยวจะกินด้วยสักกะละมังนี้ก่อน
เอาโลดได้สองกะละมังเลย
กะละมังเดียวก็พอแล้ว
ต้องงดข้าวงดน้ำก่อนฉีดยาไหมอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ยังมีหมอนัดอยู่ที่งดข้าวงดน้ำ แต่วันนี้ใครๆก็บอกว่า ให้กินข้าวเยอะๆอยู่ จะพยายามกินข้าวเยอะๆจ้าอาจารย์น้ำไปสัก2
ห่อน้ำไปกินด้วย
ขวดพกแบรนด์ไปด้วย พลังงาน แล้วข้าวนี่ แค่นี้ก็พอแล้ว
ครับผม
เอาน้อยๆก็พอแล้วข้าวน้อยๆก็พอแล้ว
ผัดเต้าหู้ ผัดสตอ ทอดมันมะกอผัดเปรี้ยวหวาน ผัดผักบุ้งจ้า ผัดเต้าหู้ใส่อะไรบ้าง
เต้าหู้ใส่หมูสับ
ทำไมเต้าหู้
แล้วก็ อันนี้เอาไปทอดหมูสับแล้วก็พริกขี้หนูกระเทียม
เต้าหู้ไก่
แล้วก็ผัด
หอมแดงแค่นั้นเองทอดก่อนแล้วค่อยผัดหมูก่อนแล้วก็ ทอดเต้าหู้แล้วพักไว้ก่อน
แล้วค่อยมาผัดหมูสับ
แล้วเราก็ผัดหมูก่อนแล้วทีนี้พอผัดหมูสุกอะไรเสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ลงไป คนคนคนปรุงเครื่อง แล้วก็ใส่ต้นหอม กับพริกไทยโจ๊ก กินได้เลยจ้า ปรุงรสด้วยนะแต่แม่ต่อยไม่ค่อยปรุง เอ้ยไม่ใช่ชิมด้วยนะ ชิมตามชอบใจเลยใส่ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เกลือน้ำตาลปกติ
ธรรมศาสตร์รังสิตจ้ะ ไปธรรมศาสตร์รังสิตกัน
ไกลจังเลยอ่ะ
ไม่ไกล
เหรอเอา
ทางด่วนพืชเดียว
เหรอ อ้าว
ไม่ต้องทางด่วนก็ได้เนี่ยวิ่งธรรมดาไปเรื่อยๆไกลๆเองเนี่ยหน้าวิภาวดีรังสิตเนี่ย
อือฮึ
ถ้าจับกิโลเมตรก็20 โล ตอนที่
แต่ดีกว่าเข้าเมือง
สายป่าน เข้าเมืองก็ไม่ติดจ้ะตอนเนี้ยไม่มีอะไรติดทางนั้นน้อย
ใช่ไหม
ไม่ค่อยมีอะไรติดมีเหมือนกันแต่น้อย คนไม่ค่อยออก
ข้าว ข้าวแล้วจ้า
ทอดเฉยๆไม่ต้องชุบแป้ง
ไม่ต้อง
เหมือนทอดไข่ลูกเขย
อือฮึ ตั้งน้ำมันก็หั่น ตัก
จริงๆทำได้หลายเมนูนะเต้าหู้ไข่ที่เอามาทอดแล้วอะ
อือฮึ
ลองไปหาในอินเทอร์เน็ตดูเขาเอากลับไปทำต้มจืดยังอร่อยเลย
อือฮึ อือฮึ
ทำน้ำราดทำราดหน้า อุ้ยทำได้หลายอย่าง
ใช่
ทำซอสราด พี่ต่อยแกกินข้าวน้อยอยู่แล้ว
อันนี้ กะละมังนึง
มันจะมีทอดแบบว่าทอดแล้วมาผัดแบบเป็นแฉะๆน้ำๆก็อร่อยค่ะ
ทำเป็นเหมือนเต้าหู้น้ำแดงอย่างนั้นนะ
ทำได้หลายอย่าง
แต่เรา
มากๆเลย
แต่แถวนี้สไตล์อย่างนั้นไม่ค่อยกินกันต้องกินสไตล์แบบนี้
มันไม่แฉะไปเหรอไปปักไว้ตรงนั้นอะ
มะเขือเทศ เป็นลูกยัง
ออกลูกเหรอ
ออกลูกมะเขือเทศ
ออก
สมอนปลูกไว้นะ
มันขึ้นตรงนั้นน่ะเหรอ
อือฮึ
พาแฟนเพจดู
มะเขือเทศ
เปิดปุ๊บแซ่บปั๊บ อิ่มเลยข้าวสองจาน ลุงแอด เอาถ้วยไตปลากับจานหนูไป
ฮะเดี๋ยวใส่เก็บไปเองวางไว้น่ะ
ไม่เป็นไร เราต้องเคลียร์ เพื่อป้องกัน การหมักหมม สะสม ของเชื้อ แบคทีเรีย และไวรัส
แบคทีเรียไม่ดี มันแลคโตบาซิลัส
ช่างไม่ว่างมาดูพื้นที่กันเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้จะได้ทำวันไหน
โอ้ยให้ ยาจะลมมาไป
<laughs> สวัสดีค่ะคุณน้ำผึ้ง พาดูหน้าร้านเหรอคะหน้าร้านปิดนะคะ
เปิดดู
เปิดกันอยู่หลังร้าน
อ่ะ อ๋อหน้าร้านร้านเสื้อปิด
หน้าร้านเสื้อผ้า <laughs> นะคะหน้าร้าน KCF เปิดพรุ่งนี้เปิดอีกวันหนึ่ง แต่อาจจะให้ จูนกับพี่ต่อยไลฟ์สดจากที่บ้าน
อือฮึ
ขายไส้กรอกให้ออเดอร์กัน
โอ้ยาอย่างดีเลยแหละโอ้โหกินไปแล้ว
แล้วส่งออนไลน์ เอาของไปไลฟ์สดที่บ้าน
มารวมกันอยู่ในนี้
อะไรที่ส่งได้อะ
อือฮึ
แล้วแชร์ไปเพจบ้านอ้วนเอานึกออกไหมเมียนี่จูนอะ นั่งไลฟ์อะแล้วหรือบ้านอ้วนแชร์ รับออเดอร์ออนไลน์อยู่ที่บ้านหรือว่าใครจะออเดอร์ไก่แบบออนไลน์ แบบปริมณฑลอะ
แต่ยาไทยนี่นะจะต้องมีสุกเห็ดด้วยนะ
เห็นไหมให้เขาทำป้ายให้แล้วอะ ให้แอดมินทำป้ายให้
อือฮึ สวยเลยนะ
เอาไว้แปะถุ
อือฮึ
งไก่ที่ไว้แจก
ง่ายนะ
แบบ
เป็นยา
เราต้องหาถุง
เอาอุ่นแข็งอะ
แข็งแล้วมาอุ่นแข็ง
ทอดไว้เมื่อคืนเหรอ
อือฮึ มันจูดี้อะ ทอดเองก็ทอดหมดเลย
ไปไหนเนี่ยไอจูนนะ กลับบ้าน
ไป ในบ้านก่อนไปแพ็คของส่งก่อนไม่ส่งของ
อร่อยนะคะ
มันไปทั่วประเทศเลยนะมันไปดูพวกสมุนไพร
ทอดมันมะละกอค่ะ
แต่แล้วมันได้ทุนมา
อุ่นสองรอบมาเลยเป็นดำๆอร่อย พี่อยากจะหมัก คลุกด้วยแป้ง ผสมกับพริกแกงอร่อย
ยามันอะแต่มันแพ็กเกจมันดีนะ สมุนไพรอะไรพวกนั้นอะมันแพ็กเกจมันสวย
ทำปั๊บก็ทำอย่างดีเลยขายทั่วโลกเลยทำขาย
ของเราไม่ได้
เราทำขายทางบ้านแกมันต่อขายในตลาด
รัฐบาลบอกไม่ได้
ปลูกผักปลูกอะไร เนี่ยริมนั้นอะ
อือฮึ เดี๋ยว
ยกกระถางขึ้นมา
เอากระถางมา
แต่ถ้าตรงนี้เดี๋ยวมันพัวพัน
อือฮึ
ถ้าตรงนี้เนี่ยชายคาเนี่ยพัวพันต้องไปข้างนอกนั้นมีแสงมีอะไร
อือฮึ
เหมือนบ้านนู้นอะเหมือนบ้านริมสุดที่เขาย้ายออกไปเห็นไหมตรงที่มันมีวง อร่อยพี่มนทา
ใช้ไม่ได้หรอก เหมือนไอ้ยาแฝกนะ ที่ญี่ปุ่นไปทำยา
โอ้ย
อ๋อไม่ซ้ำให้หมด
กระเพาะ ยาแฝกไทยอะ
เนาะพริกก็เอาเด้อ
เผ็ดใช่ไหม กินไปเถอะเผ็ดอร่อยดี
รอแล้ว
ยากระเพาะ
ปลาทูครับ
โล่งดี ตรงไหนตรงไหนสตาร์ทรถไม่ให้อะไรแดดออกขนาดนี้ร้อน หรือไม่งั้นขับรถเข้าไปไว้ในร่ม ไม่งั้นสตาร์ทไว้ก็ได้
ฆ่าเชื้อ
เออ
ตากแดดฆ่าเชื้อ
ร้อนเดี๋ยวนั่งแล้วเป็นลมไปแล้ว
อ้วน
ทำไมอ่ะกินไม่หมดเหรอ
หมด
กินให้หมดดิ
แล้วหาก็ได้
กินน้อยจัง ฝีมือตัวเองไม่ยอมกินเยอะ
เผ็ดครับท่าน
เผ็ดเนาะ
เผ็ดตะตอง
แอสตราค่ะใช่ไหม
ใช่แอสตรา
แอสตราเซเนกา
แต่เขาบอกแอสตรานะแต่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเวลาจะฉีดจะถามเขาดู
น่าจะใช่ไหม ไปแล้วค่ะทุกคน
ขึ้นแล้ว
เอาอันนี้มาให้หน่อยจะปิดให้ KCF บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะส่วนหน้าร้านยังเปิดพรุ่งนี้อีก1วันนะคะ แวะมาช้อปปิ้งได้หรือว่าทักมาหา แอดมินก็ได้นะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ่ะ ฮัลโหลจ้า จ๋าว่าไง จ้า
เดี๋ยวเตรียมตัวกันแล้วค่ะทุกคน บัดอ้วนปวดท้องประจำเดือนไหม
ทวีโชค2 202เออทวีโชค402โอเคจ้า จ้า จ้าเดี๋ยววัน พรุ่งนี้ไปสั่งให้เขา พรุ่งนี้สั่งโอเคจ้า
จองไข่เหรอ
จองเต้าหู้
โอเค
300 หลอดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสั่งให้เขา ไม่ฟองน้ำ
เดี๋ยวพ่อมา
ก็มาเอาสี่แพ็คนั่นไปเก็บตังค์เขา200อ่ะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยว ค่อยสั่ง ให้เขามาให้เขาทีหลัง เดี๋ยวสั่งมันอื่นให้เขา แอบเก็บน้ำก่อน แอบเก็บน้ำก่อน
อ้าวสายไม้พี่ต่อย สายไม้สายป่าน
บอไปเด้อสายไม้อะไว้นี่แหละ บอได้ไทยอ่ะ
เอาไปไลฟ์สดฉีดวัคซีนเด้
โอ้ยบอไลฟ์แล้วว่า ยาก
เอ้ย เซ็งเป็นเมนปวดท้อง
แล้วเจ๊แพ็คอะไม่เป็นไรก็ ไว้ให้ซูนี่
สามีจัดยา สามีเติมน้ำ สามี คิดถึงเขาปะ
ถึงมาก
ลุงย้ายไปนั่งข้างหลัง เนี่ยไงกินยาเนี่ยไงเดี๋ยวลุงจัดยาให้บานอ้วน โห แทบจะไม่ใช่แฟนเพจแล้วแทบจะเป็นพี่สาวคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่เป็นแฟนเพจคนหนึ่งแล้ว <laughs> ตามมาแล้วใช่ไหมตามมาจากบ้านนู้นใช่ไหม ไปกันทุกคน กินอยู่กินยาวเดี๋ยวเติมน้ำเติมท่าก่อนเด้อ จะกระน้ำอยู่ทางไหนรู้ล่ะ มา เดี๋ยวจะผลิตน้ำก็ยังไม่ได้ผลิตเลยลืมทุกที
น้ำบาน
น้ำบาน น้ำบานน้ำยี่ห้อพยาบาลอ้วน
ก็น้ำบานเลยไง
มีใครอยากซื้อน้ำยี่ห้อพยาบาลอ้วนไหมบาลอ้วนจะผลิตน้ำดื่มแล้วนะ รู้ยัง บอกแฟนเพจกลุ่มแรกเลยเนี่ย แม่ยังไม่รู้เลยเนี่ยแม่ยังไม่รู้เลยไม่ได้บอกแม่เนี่ย
ก็ต้องไปผลิตที่เครื่องยาดม
หมายถึงยังไงวะ
เครื่องหน้าบ้านกรอง
บ้า
เอาก็จะได้คุยกัน
ทำไมนั่งหลังอะ
จะได้คุยกันขากลับไม่ได้คุยแล้วเพราะว่าสลบ
ใครสลบ
ไม่ถึง
โดนฉีดยา
เอ้ยไม่หรอก
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะงั้นนะเอาเสื้อกันหนาวก่อนนะ
ไม่หนาวไปไหนหรอกเคย
โอ้ยใส่
โอ้ยลืมกินยา
กินซะก่อน
กินกระชาย
นี่กระชายขาว กระชายขาวนะคะ ใครอยากสั่งบอกนะคะของมาแล้วนะจ๊ะ 1,000 กล่อง เขามีแต่ pre-order ของเราพร้อมส่งนะจ๊ะ โทรศัพท์พี่ต่อยอันเนี้ย สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะเสียงเบามาก จากไหนคะ ได้ยินแล้วจ้า เอาอีกเดี๋ยว อุ้ยสงสัยว่าเป็นสแปมอ๋อพวกเซลล์เหรอ แย่ยา
ลงรักผู้สาวนะผมน้องน่ารักเกินนะเห็นเธอครั้งแรกแต่ว่าใช่เลยเธอใจของพี่มัน
มีใครบางคน
ไม่
มาซุกแขนเขาเมื่อคืนนี้ เพราะอะไร เพราะว่าอะไรจ๊ะ
เพราะเป็นแฟนกัน
มีผู้ชายมาจีบ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ทำไมลุงยังขี้อ้อนเหมือนเดิม เป็นเพราะอะไรก่อน กินยาแล้วจ้า
ต้องทำตัวเหมือนตาจ้อย
ยังไงอ่ะ ขี้อ้อนเหรอ ได้สิ ได้สิได้สิ
เปลี่ยนเสื้อแล้วเสื้อมันเหม็น
อ๋อเสื้อทำกับข้าว
เหม็นกะปิ เออ
<laughs> เอาเสื้อร้านบานอ้วนใส่ก็ได้
หมอ
แยะ
มีพก
ใส่แยะ
เสื้อโอ้โห
ใส่เสื้อใส่ใหญ่
ใหญ่ป้าอย่างนั้น
หนูไม่ชัวร์นะเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ไหมเขาเมื่อกี้พี่สมพรแฟนเพจเขาบอกว่าอยู่ข้างหน้ามันนั่นแหละ
ตึกสี่อาคารสี่หรือไงนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณพี่จินนะคะสำหรับดาว50ดวง อ้าวทำไมไลน์แมนมาอยู่นี่กัน
เขาพักร้อน
ก็รอร้านป้าต่อย
จริงๆหน้าเขาเป็นที่พักร้อนตรงนี้นะ
สั่งพับรอก็
เขาพักอยู่ตรงนี้แหละ ใครมาก็มาพักกันอยู่ตรงนี้แหละ
เออ ไปกันค่ะทุกคน
ยาวๆไป
ทุกคนเราขอปิดไลฟ์ก่อนนะเพราะมันร้อนมือถือ
เดี๋ยวเราไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ไปใกล้ๆหรือมีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะได้เก็บแบตเอาไว้สำหรับไลฟ์กันบ่อยๆนะคะติดตามกันไปนะจ๊ะรักนะจ๊ะรักพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ
จวบ
จุ๊บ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 ดบดบอึบอึบ